โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้อง 4K Ultra HD Sport นะครับ ซื้อจาก Lazada ราคา 1,600 บาท เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ แถวๆนี้แหละ โอเค อันนี้คือกล้อง 4K นะครับ 1,500 บาท เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ อันนี้คือกล้องนะครับ โอเค อันนี้คือใช้งานมาแล้ว นี่คือที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นี่คือหน้าจอ แล้วก็อันนี้เป็น ใส่เป็นรูชาร์จแบต อันนี้เป็นรูไมค์ อันนี้ที่จริงมันมีแผ่นกั้นผมทำหายไปไหนแล้วไม่รู้ แล้วก็มีรูน็อตตรงนี้ข้างล่างอันหนึ่ง แล้วก็มี ปุ่ม3ปุ่มข้างบนเสร็จแล้วมีไฟนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดกล้อง Nanotech นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหม นี่คือกล้อง ถ่ายได้ 4K 30 frame rate อันนี้คือ ผมใส่ memory แค่ 16 กิกนะครับ อันนี้คือ ตัว M นี้คือกดแช่ครับ มันจะเป็นเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ตอนนี้โทรศัพท์ผมไม่ว่าง นี่คือรหัส password ของมัน อันนี้คือชื่อ Wi-Fi แล้วก็กดอันนี้เพื่อถ่ายครับ แล้วก็นี่ อันนี้คือรูปภาพที่ถ่ายรูปภาพ แล้วก็ มีอะไรให้ปรับครับเยอะแยะ อันนี้คือปรับ photo รูปภาพ ความชัด แล้วก็ Wi-Fi แล้วก็อะไรครับ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนภาษาได้ แล้วก็เป็นโหมดรถโหมด Driving Mode ครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ถ้าปรับได้ ก็จะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมว่าตอนนี้ โอเค ตัวกล้องก็มีแค่นี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นกล่อง นี่คือกล่อง โอเค โทษทีครับมุมกล้องแคบไปหน่อย แล้วก็อันนี้คือ รายละเอียดของกล้องทั้งหมด ลืมบอกไปว่า มีระบบกันสั่นด้วยนะครับ เสียบไมค์ด้วย แล้วก็อันนี้คือรีโมท ถ่านอยู่ข้างใน เขาจะให้มาหนึ่งแล้วก็แถมมาอีกอันนึงครับ แล้วก็เคส เป็นเคสแบบล็อกแน่นหนามากนะครับ ฟังเสียง นี่ กันน้ำเข้านะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ที่จริงอุปกรณ์เยอะกว่านี้นะครับ แต่มันอยู่ในตู้ขี้เกียจเอาออกมา นี่เป็นเคสปกติ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้เป็นขาจับกับ ไอตัวฐานหมวกนะครับ เดี๋ยวผมมันมีไมค์อยู่เดี๋ยวผมเอาไมค์ให้ดูแต่ผมพันไว้ในหมวกอันนี้คือแจ็คเสียบไมค์ครับ เสียบไมค์จากกล้องคือตัวนี้ นี่เห็นไหมทุกคน นี่ครับ แล้วก็นี่คือไมค์ ที่จริงอ่ะไมค์มันยาวมากเลยนะผมมาม้วนในหมวก ก็ กล้องก็มีแค่นี้แหละครับ มารีวิวแค่นี้ ไม่มีคลิปลง ไปครับบ๊ายบาย